ชีวิตของวัยรุ่นสุดโจ๋คนหนึ่งต้องเปลี่ยนไปจากพืชสุดประหลาดที่ไม่ได้จ้องจะทำลายชีวิตเขา แต่มันจ้องจะทำลายโลกทั้งใบไปด้วย สปอยหนังโคตรโมอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง อีกี้มฤตยูอีกลืนโลกเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มขึ้นกับหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฮงค์ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะนอกจากความหล่อเหลาที่พ่อแม่ประทานมาให้แล้ว ทักษะการเล่นกีฬารักบี้ของแฮงค์นั้นก็เก่งเป็นอันดับต้นๆของโรงเรียน แถมยังไม่วายเขายังได้คว้าใจสาวสวยที่ขึ้นชื่อว่าฮอตที่สุดในโรงเรียน อย่างดูสเตซี่ที่สัญญากันไว้ว่าถ้าเรียนจบแล้วพวกเขาจะแต่งงานมีลูกด้วยกัน แต่หลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็ไม่เป็นดังหวัง เมื่อความฮอตของเขาทำให้ตัวเขานั้นเสียคน จนหมกมุ่นอยู่กับเหล้ายาปาปิ้งและหญิงสาวคนอื่นๆ เป็นเหตุให้สเตซี่เนี่ยได้แอบไปมีหนุ่มใหม่เหมือนกัน ซึ่งหนุ่มคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนไกล มันคือเจ้าเท็ดเพื่อนสนิทวัยเด็กที่แอบตีท้ายครัว จนมันส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเขาในวันแข่งขันนั้นออกมาเละเทะแบบสุดๆ แถมยังไม่วายมันยังเกิดเหตุร้ายเพราะสิ่งมีชีวิตคล้ายกับพืชอย่างไอ้เจ้าอีกีได้โผล่มาคว้าขาของเขา และถูกคู่แข่งพุ่งเข้าชนจนขาของเขาหักผิดรูป และตั้งแต่เหตุการณ์นี้เป็นต้นมาชีวิตของแฮงค์นั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากไอ้หนุ่มสุดฮอตต้องกลายเป็นไอ้เป๋จนเพื่อนล้อทั้งโรงเรียน ชีวิตของแฮงค์ดิ่งลงเหวแบบสุดขีด เมื่อพ่อของเขาก็มาพันหัวใจวายเฉียบพลัน ส่งผลให้แฮงค์นะครับจมอยู่กับความทุกข์และเขาคิดว่าจะฆ่าตัวเองตาย แต่เมื่อเขาพบเห็นสิ่งประหลาดที่ถูกเรียกว่าอิกกี้ที่ขึ้นอยู่เต็มรอบตัวเขา มันก็ทำให้เขาคิดได้ว่าขนาดไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันยังไม่ยอมแพ้เลย แฮงค์ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตอีกครั้งโดยการรับจ้างทำงานทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้ และยิ่งไปกว่านั้นเขายังสอบจนสามารถกลายเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนเดิมของตัวเอง และปัจจุบันเขาก็ทำได้ดีซะด้วย หน้าที่ห้องเรียนของเขาก็มีสาวน้อยคนหนึ่ง เธอคนนี้นะครับก็คือลูกสาวของแฟนเก่าของเขานั่นเอง เธอได้ตั้งคำถามกับคุณครูว่าแทนที่จะสอนเรื่องเชื้อโรคที่สามารถหาอ่านได้ตามหนังสือและในเน็ตทั่วไปแล้ว วัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าอิกกี้มันคืออะไร แฮงก็ได้อธิบายให้นักเรียนทั้งห้องเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอิกกี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่กำเนิดโลกนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันโผล่มาได้ยังไง และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจู่ๆมันถึงแพร่พันธุ์ไปอย่างรวดเร็ว มนุษย์รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ใช้ชีวิตร่วมกับพวกมันซะแล้ว ซึ่งก็มีข่าวรายงานเป็นระยะระยะว่าไอ้พืชประหลาดพวกนี้เนี่ยมันโจมตีผู้คนอยู่ด้วย และเมื่อจบเรื่องการสอนเขาก็ต้องไปทำธุระที่บาร์เก่าของคุณพ่อ ที่พ่อของเขาได้ขายให้กับธนาคาร โดยที่มีไอ้เจ้าเทสและสเตซี่มาเป็นนายหน้าซื้อขายในครั้งนี้ ซึ่งแทนที่ทุกอย่างจะออกมาอย่างราบรื่น แฮงก็สงสัยว่านิสัยของเกรซเนี่ยเหมือนกับตัวเองมาก ก็เลยถามกับสเตซี่ไปว่าคุณเคยคิดบ้างไหมว่าเกรซอาจจะเป็นลูกสาวของผมอะโดยเฉพาะเมื่อตัวของเขาได้แอบเก็บตัวอย่างน้ำลายของเกรซมาจากชั้นเรียน เขาก็คิดจะไปพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ด้วยตัวเอง เขาก็พบว่าที่ห้องของเขาเนี่ยไอ้เจ้าอีกี้มันได้ลากเลื้อยยาวเหยียดมาเกือบจะทิ่มหน้าเขา พี่แกก็เลยจัดการกับมัน พร้อมกับนำชิ้นส่วนมาทดลอง ก่อนจะพบว่าพวกมันเนี่ยจะเคลื่อนไหวในที่มืด และจะหยุดชะงักเมื่อโดนแสง ยู วี ส่วนทางสาวน้อยอย่างเกรซเองก็กำลังไล่ทุบตีไอ้พวกอิกกี้ที่แผ่ขยายกิ่งก้านเข้ามาในเขตบ้านของเธอจนถึงรุ่งเช้าแฮงก็ได้เข้ามาหาเกรซและยื่นเอกสารให้แต่เธอนะครับก็พยายามเตือนเขาว่าหากเข้ามาใกล้หนูอีกหนูจะฟ้องครูใหญ่ข้อหาที่ครูเนี่ยเป็นโรคใคร่เด็กพอได้ยินอย่างนั้นก็ทำให้แฮงถึงกับหน้าเสียเพราะเขาไม่เคยมองเกรซแบบนั้นเลยในเย็นวันนั้นเองแฮงได้กลับไปนั่ง drink อยู่ในบาร์ของคุณพ่อเงียบๆเพื่อสั่งลาก่อนที่จะขายมันให้กับธนาคารเขาก็ได้พบกับชายขาประจำคนหนึ่งที่เดินโซซัดโซเซเข้ามาขอวิสกี้กับแฮงหนึ่งแก้วแต่สภาพของเขาดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์พี่ชายไปคุกตมมาจากไหนวะเนี่ยพอแฮงพูดจบก็ปรากฏว่าชายคนนั้นได้เขมือบแมวดำที่อยู่ข้างๆจนหายไปทั้งตัวแถมมันยังพยายามที่จะจู่โจมแฮงต่อด้วยเขาก็เลยสู้กับมันด้วยการใช้ค้อนทุบหนวดหรืออย่างปรากฏว่าค้อนของเขาก็ติดเชื้อแถมร่างของมันยังวิวัฒนาการน่าเกลียดน่ากลัวขึ้นถึงขนาดที่โดนเขากวางแทงเนี่ยมันยังไม่เป็นอะไรเลยพอถูกต้อนจนจนมุมแฮงก็เผลอหยิบเอาป้ายไฟฟาดไปที่ด้านหลังของมันจนเกิดไฟลุกทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดในร่างมนุษย์ร้อนจะวากและเผ่นหนีออกไปท่ามกลางไฟที่ลุกท่วมโชนและแฮงก็รีบใช้โทรศัพท์ของเขาโทรบอกเพื่อนที่เป็นตำรวจแต่ชะไหนกลับกลายเป็นว่าเพื่อนทั้งสองคนกลับมีท่าทีแปลกๆเหมือนกับถูกพวกอิกกี้กินสมองกันหมดแล้วที่แย่ไปยิ่งกว่านั้นก็คือเพื่อนตำรวจของเขาเนี่ยยังพยายามที่จะจับแฮงแทนทำให้เขาต้องรีบเผ่นหนีด้วยการขับรถเพื่อตรงไปหาเกรซที่อยู่ในงานปาร์ตี้พวกเขาคิดว่าตอนนี้พวกอิกกี้ได้กลายเป็นภัยคุกคามระดับโลกแล้วซึ่งในระหว่างการขับรถไล่ล่านั่นเองสภาพแวดล้อมที่อยู่ด้านนอกนั้นก็เต็มไปด้วยพวกอิกกี้ที่ยึดครองร่างทั้งมนุษย์และสัตว์ต่างๆจนพวกมันเนี่ยเกือบตึงรถของเขาได้โชคดีที่พระเอกของเราคิดไวทำไวก็เลยเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้อย่างฉิวเฉียดจนเมื่อมาถึงงานปาร์ตี้แล้วเกรซก็สังเกตเห็นว่านิสัยของพวกอิกกี้เนี่ยดูแปลกๆเช่นกันทว่าการพาเกรซออกจากสถานการณ์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะแฟนหนุ่มของเธออย่างไอ้เจ้าดีแลนนั้นมันได้มาขัดขวางเขาอย่างสุดชีวิตแถมยังได้ด่าเขาว่ามาตามจีบเด็กอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายไม่ได้แม่แล้วจะเอาลูกเลยนี่หว่าจนเกรซพูดเสริมขึ้นมาว่าให้เขาไสหัวไปซะก็เลยทำให้แฮงค์นะครับเสียใจพร้อมกับเดินคอตกออกไปข้างนอกและหลังจากนั้นไม่นานชายคนหนึ่งที่อยู่บนชั้นสองก็ถูกเจ้าอิกกี้ที่เลื้อยสยองมาบนเพดานกระซวกปากและพวกวัยรุ่นที่กำลังว่ายน้ำกันอยู่ด้านนอกต่างก็ถูกโจมตีไปพร้อมๆกันเหตุการณ์กรีดร้องสับสนอลหม่านเพราะถูกเจ้าอิกกี้โจมตีก็ดังไปถึงหูของแฮงค์ที่เดินกระเพกเกือบจะถึงรถของเขาก็พลิกตัวเลี้ยวกลับไปยังงานปาร์ตี้ทันทีที่ในตอนนั้นไอ้เจ้าดีแลนพยายามที่จะเปิดซิงน้องเกรซแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับทำให้มันอารมณ์เสียมากก็เลยนอกใจเกรซด้วยการไปหาสาวคนใหม่โดยที่ไม่รู้ว่าอีนางสาวคนนี้ได้ติดเชื้อเจ้าอิกกี้ไปแล้วซะด้วยและเมื่อเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่อิกกี้จู่โจมพวกวัยรุ่นทั่วทั้งบ้านเริ่มขึ้นแฮงก็พุ่งเข้ามาช่วยเหลือเกรซพร้อมกับบอกให้เธอรีบเผ่นออกจากที่นี่ไปพร้อมกับเขาแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปเมื่อพวกเขาถูกลายล้อมไปด้วยฝูงอิกกี้แต่แล้วก็มีแสงไฟขนาดจ้าเข้ามาทำลายพวกมันซึ่งเป็นกลุ่มของทหารที่บุกเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาไว้ได้ทันหลังจากนั้นหนังก็จะตัดไปที่มินิมาร์ทแห่งหนึ่งซึ่งพวกทหารได้เกณฑ์ประชาชนมาหลบอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นศูนย์หลบภัยชั่วคราวโดยผู้พันหญิงเคสก็ได้แนะนำให้พวกเขาคอยเก็บตัวเองอยู่ในบ้าน ห้ามออกมาโดยที่ไม่จำเป็น โดยในขณะนั้นทางรัฐบาลก็จะหาวิธีจัดการกับพวกอิกกี้ต่อไป แฮงก็ยกมือเพื่อบอกข้อมูลสำคัญว่าพวกมันเนี่ยแพ้แสง ยู วี แต่พวกทหารก็บอกว่าข้อนี้มันเปล่าประโยชน์เพราะรัฐบาลไม่ได้มีเครื่องมือ ยู วี เพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกรายทำให้หลังจากวันนี้ประชาชนทุกคนจะต้องถูกกักกันโรคและห้ามออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน เหตุการณ์นี้นะครับมันก็สร้างความเบื่อหน่ายให้กับเหล่าประชาชนที่ต้องการที่ใช้ชีวิตปกติ ต่างก็พากันร่วมแรงร่วมใจ จัดการถอนรากถอนโคนพวกอิกกี้ในตอนเช้า โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งนี้มันทำให้พวกเขาติดเชื้อเพราะฝุ่นละอองจากสปอร์ของมันที่ไหลไปตามอากาศ มีเพียงแต่แฮงค์เท่านั้นที่สังเกตว่าผู้คนในเมืองเริ่มมีท่าทีแปลกๆ เขาจึงรีบไปหาเกรซที่ในตอนนี้ถูกไอ้เจ้าดีแลนขับรถพามาดูพระอาทิตย์ตกดินณนอกเมือง โดยเขากล่าวว่าพวกรัฐบาลเนี่ยต้องการทำให้พวกเรากลัวเฉยๆ มันไม่มีอะไรหรอก ซึ่งเกรซเนี่ยก็ไม่เชื่อความโม้ของมัน เธอก็เลยใช้สเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้ามันข้อหาที่ไม่ยอมปล่อยเธอไป จนกระทั่งแฮงค์ได้ตามมาพบเข้าและช่วยเหลือเธอได้ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังขับรถกลับเข้าเมืองกันอยู่นั้น แฮงค์ก็ได้ทีที่จะพูดเรื่องราวต่างๆให้กับเธอฟัง ว่าเขายังไม่เลิกล้มความคิดที่ว่าเกรซคือลูกสาวของตัวเอง ทางฝั่งเกรซก็เบื่อมากๆ ที่คุณครูเอาแต่พูดเรื่องนี้ พร้อมกับกล่าวว่าถ้าหนูเป็นลูกของครูกีลังก็ทำไมคุณครูถึงต้องรอให้หนูโตแล้วค่อยมาพิสูจน์ แฮงค์ก็อยากจะบอกความจริงนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเขากำลังตกอยู่ในช่วงที่ชีวิตของเขาดิ่งดาวจนเกือบตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองเพราะว่ายังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง รถของพวกเขาก็เกิดพลิกคว่ำจากฝีมือของพวกอิกกี้ที่อยู่ข้างทาง ถึงสองคนก็ติดแงกอยู่ในรถออกไปไม่ได้ เพราะพวกอิกกี้มันได้เลื้อยเข้ามาล้อมรถไว้หมดแล้ว ในตอนนั้นเกรซก็ไปเจอกับเอกสารพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ที่ทางแฮงค์จะไปยื่นที่ศูนย์วิจัย เธอก็ถามว่าครูเชื่อจริงๆเหรอว่าครูเป็นพ่อของหนูอะแฮงค์ก็ตอบแบบง่ายๆว่าเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะ เขาแค่มีความรู้สึกนั้นอยู่ข้างใน และวิธีพิสูจน์ ดี เอ็น เอ นี่แหละจะเป็นคำตอบ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ที่มายิงลำแสง ยู วี ช่วยพวกเขาไว้ พอกลับมาถึงบ้านแฮงค์ก็ได้กลับไปที่บาร์และพบกับวิญญาณของคุณพ่อ ที่พูดเชิญชวนเขาให้กลายเป็นหนึ่งกับพวกอิกกี้ มันสามารถทำให้ลูกกลายเป็นคนปกติ ไม่ต้องเป็นไอ้เป๋อีกต่อไป ซึ่งแฮงค์ของเราก็ยังฉลาดพอ เขาเลือกที่จะปฏิเสธพร้อมกับจุดไฟเผาบาร์ไปเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้ขอพบเป็นการส่วนตัวกับสเตซี่ณที่สนามรักบี้ที่เคยเป็นสถานที่รักของพวกเขา ซึ่งเธอเนี่ยก็อธิบายกับเขาดีๆว่าคุณยังไม่เลิกที่จะคิดว่าเกรซเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณอีกเหรอ โดยที่ตัวเขาเองก็บอกว่าไม่อยากจะคิดมากเรื่องนี้เหมือนกัน ก็เลยนัดคุณมาพูดว่าเกรซใช่ลูกของเขาจริงหรือเปล่า สเตซี่ก็ย้ำให้เขามั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่เกรซจะเป็นลูกของเขาแน่นอน แต่หลังจากนั้นนะครับร่างของสเตซี่ก็ถูกสูบลงไปใต้ดินจากฝีมือของอิกกี้นั่นเอง ก็เลยทำให้พระเอกของเราเริ่มดิ่งดาวอย่างหนักเพราะคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุการตายของสเตซี่เลยคิดที่จะไปกระโดดเหวตามเดิม ซึ่งคราวนี้เขาขอทิ้งทุกอย่างและตัดสินใจกระโดดลงไปจริงๆ แต่ก็ดันไปติดตะข่ายดักคนคิดสั้น ก็เลยทำให้เขาได้สติขึ้นมา เลยคิดว่าคนเรามันก็แค่นี้นะวะ มีขึ้นแล้วก็มีลง และสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นในเมือง ที่ไฟนั้นกำลังดับเป็นทอดบ่งบอกว่าเหตุการณ์ร้ายๆกำลังใกล้มาถึง เจ้าตัวก็รีบกลับเข้าไปในเมืองเพื่อหาทางช่วยเหลือเกรซอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นเธอก็กำลังเข้าร่วมงาน prom ที่พวกเพื่อนๆจัดให้เธอได้อยู่ร่วมกันกับไอ้เจ้าดีแลนในห้องห้องหนึ่ง แต่คราวนี้นิสัยของมันเริ่มเปลี่ยนไปจนทำให้เกรซคิดว่าดีแลนมันน่าจะติดเชื้ออย่างที่แฮงค์บอก ส่วนด้านของแฮงค์เองก็ได้เตรียมตัวรับมือกับไอ้พวกอีกีโดยการติดไฟ ยู วี ไปทั่วตัว ในระหว่างทางที่เดินมาวิทยาลัย เขาก็พบกับไอ้เจ้าเท็ดที่รอรับลูกสาว แต่มันกลับออกมาจากนอกรถไม่ได้เพราะพวกอีกีได้ตรึงร่างเขาไว้ข้างใน ส่วนแฮงค์ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว เพราะว่าไฟจากแสง ยู วี เนี่ยมันถูกสะท้อนออกจากกระจกรถ ในท้ายที่สุดไอ้เจ้าเท็ดก็ได้รวมเป็นหนึ่งกับไอ้พวกอีกีทำให้แฮงค์ไม่รอช้า รีบเข้าไปในวิทยาลัยไปช่วยเหลือเกรซที่ตอนนี้ไอ้เจ้าดีแลนพยายามจะทำให้เธอรวมเป็นหนึ่งกับพวกอีกีให้ได้ แต่แฮงค์ได้เข้ามาเอาหัวโขกหน้ามันและพาตัวของเกรซวิ่งฝ่าความวุ่นวายที่อีกีได้จู่โจมนักเรียนทุกๆคนที่อยู่ตรงหน้า และพอพวกเขาใกล้จะถึงทางออกไอ้เจ้าดีแลนก็ได้โผล่มาขวางพร้อมกับใช้สายยางยิงน้ำใส่ร่างของแฮงค์จนไฟดับหมด คราวนี้มันได้ใช้ค้อนปอนไปไล่ฟาดแฮงค์จนเขาเกือบจะเอาตัวไม่รอด แต่ในความช่วยเหลือจากเกรซก็ทำให้ทั้งสองคนสามารถจัดการไอ้เจ้าดีแลนที่อยู่ในสถานะติดเชื้อลงได้ แต่แล้วพวกเขาก็เจอกับนักเรียนสองคนที่ร่วงลงมาจากเพดาน อย่างเฮเธอร์และเจ้ากริฟที่กำลังหนีพวกอีกีที่อยู่เต็มหลังคาเหมือนกัน ถึงสี่คนก็เลยร่วมมือกันวิ่งออกไปข้างนอก เพื่อจะเปิดใช้งานไฟสปอตไลท์อันใหญ่ที่อยู่กลางสนามรักบี้ โดยแฮงค์บอกให้พวกเด็กๆจัดการต่อสายไฟให้เรียบร้อย ส่วนตัวเขาจะเป็นคนปลดเบรกเกอร์ แต่เมื่อเขาเดินกระเพกกระเพกออกไป ก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เผชิญหน้ากับตัว host ของมัน ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์โผล่เข้ามาขวางทางเขาไว้ไม่ให้ไปสับสวิตช์ได้ ส่วนด้านของเกรซและเพื่อนๆก็ได้เผชิญหน้ากับพวกซอมบี้อีกี้ที่กูกันเข้ามาในห้องควบคุม เลยทำให้ทั้งสามคนต้องปกป้องตัวเอง แฮงค์ที่เห็นท่าว่าไม่ดีแล้วเขาจะช้าไม่ได้ จึงตัดสินใจใช้ทางลัดอย่างการปาลูกรักบี้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับไปโดนสวิตช์จนไฟเปิดผึบพวกมันทั้งหมดก็แข็งทื่อทั้งสี่คนก็อาศัยจังหวะนี้แหละเพื่อจะหลบหนีออกไป แต่โชคก็ไม่ค่อยดีนัก เมื่อจู่ๆไฟนั้นมาดับลงจนทำให้พวกอีกีที่แข็งอยู่ในตอนนั้นหันกลับมาไล่กระซวกพวกเขาแบบต่อเนื่องแฮงค์เสนอว่าเราจะต้องปีนขึ้นที่สูงเพราะตอนนี้มันใกล้จะเช้าแล้ว แสงแดดจะจัดการพวกมันเอง พวกนักเรียนหลายคนที่แอบอยู่ด้านในก็กลัวออกมาพร้อมกับต่างพากันวิ่งปีนไปยังเสาโทรศัพท์ที่แฮงค์ก็พยายามวิ่งกระเพกกระเพกไปไม่ทันนักเรียน จนตัวของเขาถึงกับต้องล้มลังท้าย แต่ก็บอกกับพวกนักเรียนว่าไปซ่าไม่ต้องห่วงครู หลังจากนั้นพวกนักเรียนหลายคนที่พยายามที่จะปีนเสาโทรศัพท์ก็มีบางคนถูกกระชากลงมาด้านล่าง เป็นโอกาสให้แฮงค์รีบใช้จังหวะปีนตามพวกเกรซไป จนกระทั่งถึงยอดบนสุดเขาก็เกือบที่จะลื่นเพราะหมดแรงไปก่อน แต่นักเรียนทั้งสามคนนั้นก็ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ทว่าดูเหมือนจะไม่ทันการ เมื่ออีกีได้มาห่อหุ้มร่างของพวกเขา ทั้งสี่คนก็เลยยืนกอดกันเพื่อรอรับชะตากรรม อย่างน้อยแล้ว พวกเขาก็ยังคงได้อยู่ด้วยกันในฐานะของมนุษย์ แต่หนังเรื่องนี้คงจะไม่ใจร้ายกับพระเอกของเราจนจบหรอกครับ เพราะจิตใจของเขานั้นผ่านอะไรมามากมาย ในตอนจบนี้เองพระเจ้าก็ได้เห็นความพยายาม และความหมายของการใช้ชีวิตของแฮงค์เมื่อแสงแดดสีทองได้สาดส่องเข้ามาทำลายพวกอิกกี้จนมลายหายไปต่อหน้า ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งสี่คนก็รอดชีวิตมาได้ และหลังจากนั้นแฮงค์ก็ได้รับงานใหม่ โดยการเป็นหัวหน้าภาคจ่ายไฟ ยู วี สนับสนุนโดยภาครัฐเพื่อบังคับให้แต่ละเมืองต้องเปิดไฟ ยู วี ในสวนสาธารณะและบ้านทุกบ้านต้องเปิดมาในตอนกลางคืนด้วย ส่วนเกรซที่สูญเสียพ่อแม่ก็ได้มาอาศัยอยู่กับแฮงค์ที่ในคราวนี้หนังสือยืนยัน ดี เอ็น เอ ก็ได้มาส่งถึงมือพวกเขาแล้ว และฉากจบที่พวกเรารอคอยก็มาถึง แต่หนังก็ดันไม่บอกเราว่าแท้ที่จริงแล้วเกรซคือลูกของแฮงค์จริงๆหรือเปล่า ก่อนจากกันไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ